สวัสดีค่ะ นี่คือคล้าขุนแผนคล้านางพิมพ์นะคะ แล้วก็มีคล้าขุนแผนเรียกเงินนะคะ มีประมาณ สี่สิบ กระถางนะคะ อันนี้เราเพิ่งจะจับลงกระถางไว้นะคะ จากถุงชำนะคะ ช่วงแรกๆใบก็จะห่อเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขายังได้น้ำไม่เพียงพอนะคะ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนนั้นนะคะ แล้วเราถึงจะยกไปจำหน่ายกับลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าที่รับจากป้านาพันธุ์ไม้ไปนี้นะคะ เอาไปปลูกแล้วรอดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้รากกับดินที่เราผสมเองเนี่ยค่ะ เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ ให้มีเกิด เกิดรากใหม่ในกระถางก่อนนะคะ ถึงนำไปจำหน่ายนะคะ เราจะไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะคะ ถึงแม้เราจะจำหน่ายในราคาไม่สูงมาก แต่ก็มีไม้หลายอย่างนะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ เราจึงจำหน่ายได้ในราคาย่อมเยานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ